สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู้ผู้สุคนครับอ่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องครับ มาหนึ่งบ่าวหนึ่งสาวครับพี่น้องลงทงลงถาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ
ว่า ว่าแม่น ว่าปุ๋ยจุผัก
อืม
ดีจ้าหวัดดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้าสิพาพี่พาน้องมาหั่น
อ่ะจัดไปครับ
แทงปลาไหลเด้อพี่น้อง
หาเบิ่งปลาไหลครับพี่น้อง บ่ได้มานอนกองเฟี้ยวเนาะพี่น้องเอ้ยมาหาเบิ่งปลาไหล บรรยากาศครับพี่น้องที่เช้าครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ
เป็นนั่นมั่วๆสลัวสลัว
สลัวฝนตกทางไหนบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่พาน้องครับ
อากาศสบายสบาย
มาหาเบิ่งปลาไหลครับพี่น้อง
มื้อนี้เอากังมาพร้อม
หา ปูน
กังเขาสีสนิมกินหยัง
นี่ล่ะยังขัง
เขากินหยัง
หาลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มา มา สองคนเด้อพี่น้องผู้รุ่นเราบ่ท่านได้ว่างจ้า
หาเพิ่นยากอยู่
แม่น้องไอ้ว่าสิมาถือกล้องก็บ่ทันได้ว่างเด้อพี่น้อง
แม่น้องไผก็บ่ทันได้มา
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งสองสอง คนไปก่อน
อื้อหือแม่ตู้ก็ติดธุระ
หนุ่มสาว
อืม
ไปเบิ่งหูนั่นก่อน
ไปฮู้ใดก่อน
เพราะเมื่อวานแม่สินมาเบิ่งไว้แล้ว หลายหูอยู่ทางนั้น
ใช้คือว่าอยากได้ดอกบัว
บัวแบ่พร้อมโอ้บ่บ่บ่จังได
เจ้
มีบัวแบ่พร้อม พาพี่น้องลงไปเบิ่ง
บัวแบ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับบัวแบ่พะนะเป็นได้บัวแบ่
ว้ายงามอีหลี
โอ้ยอยากได้บ่คั่น
บ่
กองก้นติ
อยากได้อยากได้อยากได้ บัว มีทั้งสีชมพูทั้งสีขาวพี่น้องงามคัก สีขาวสีหยังนั่นสีม่วงจ้ะ
อ่ะพี่น้อง
มาก็มานำพี่น้อง
อืมมานำก้นล่ะ
เจ้ากล้วยครับ
อืมพี่น้องฮู้ปลาไหล
หมู่บ้านมันเป็นขวยอุยุคุณขวยขาวๆนั่นเห็นบ่แม่นย่างไปลุ่มบัวเลย แม่นบอกหอยบ่ หอยจูบ
หอยจูบหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่แท้ อืม
หลายบ่
นั่นพุดกองเอเล่อยู่บ่เน่า
หอยเน่า เจ้
เป็นๆเลยนี่ปากอัดพอลอ
อืม
เดี๋ยวจึงสิเอาที่หลังโอ้
โอ้
สองเลย
จริงกับตำบักหุ่งหรือบ่คักปานหยังติพี่น้องเอ้ย
งุ่มเอาบอกหอยบอก
อืม เอาเอาปลาไหลก่อนหัวบัว
หัวบัว บ่
อืมเอากวางไว้ซะก่อนหัวบัว
ตัวนี้ หัวบัว
อืมไว้หั่นละ
กองไว้ก่อน เดี๋ยวหาแปลว
นี่พี่น้องหูมันซึนวืนอยู่ ฮะเริ่มลงมือแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแม่ปุ่นๆทางปุ่น
จัก
บ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยจังไสห้อยงัวเหยียบ แต่เมื่อวานล่ะครับตื่นไปอูดๆแล้ว
ห้อยหัวเหยียบ
ปุ่นครับพี่น้อง เบิ่งแม่วันศิลป์ครับตั้งปุ่นครับกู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 ครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะนำไปเบิ่งครับโอ้ยผู้สากับธรรมบาดเสียวซะพี่น้องเอ้ยสั้นจีดีโลด
นู่น
โอ้ยหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับพี่น้องมานี่
ตัวแรกแหกมัน
หาตัวแรกแห้งมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอายังใส่เลย
โอ้ ยแนวใส่ก็บ่ได้มาพี่น้องกันเอามามันสิบ่หมานนะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปหาแนวใส่แป๊บเดียวครับ นี่ครับพี่น้อง อ่ะความงามไปแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ ลงไป
แม่น
โพงวะเหรอ บัวโพงมันจี
ไปแล้วติโอ้ย
โอ้ยไปแล้วล่ะ
ไปเลยปุ้ย
จริงมันยุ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 นสิพี่ว่าหัน
พี่พี่ ไปแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ยไปแล้ว
สวย
ฮึ
ไปเลย
นะ
สวยบัดเดียวไปเลย
จันแล้ว เจ้าที่หู้อยู่ใส่นะพี่น้องเนาะแนะนำ
แม่มันสิน ว่ามันเหยียบแต่ผีไว้ โอ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วอ้าวมันเป็นหยัง ไม่ได้ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
ความงามละ
ใหญ่อยู่ นี่แหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่วันศิลป์ครับง่ายหมองได้พี่น้องเอ้ย หมูหมานมาได้ครับพี่น้องนี่ เอ้าความหลอกคู่ก็เด้ ได้สองตัวครับพี่น้องนี่ สองตัวพ่อม ปีงดีแล้วครับนี่ ฮะ ลองเบิ่งไปหาสาอื่นกันพี่น้อง ห้าหมัน สองตัวพ่อมงามครับ ง่ายหมองได้พี่น้องเอ้ยนี่ ไอ้เฟียกินแถวนี้แล้วพี่น้องบ้านนี่
สามแม่นของไผ่
ฮึ เดี๋ยวนี้นะกบหลุดแล้วกัน
โอ้ย
โอ้ยไปแล้วที
ไปแล้วไอ้ปุ้ยเอ้ยพุ่น
โอ้ยไปแล้วไฟจวดๆไปแล้วพี่น้อง บ่ทันจับ บ่ทันแล้ว ออกแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ยว่ามันถือคากระว่าหันนี่
ไอ้ปุ้ยเด้
อ่ะเอาเลย
แม่นยุ่นปะ
แมนแมนแมนตึ๊บหลุด
เฮ้ย
เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยหมานบ่เนาะพี่น้อง เอาเราเบิ่งครับตัวใหญ่ตัวน้อยเด้อแต่ว่าสิสมควรดอกเพราะมันตึ๊บบิดเหลาเอาเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว มันหมุนตีนอยู่ไหมวะ
เอาลองเบิ่งมีหัวหญ้าไว้มันหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
รุ่นกันเงาๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อมัน
จูนกันยาวๆเด้อพี่น้อง บ่เลิกปานใดดอก
แกน มันแกน
เด้
แม่นเดี๋ยว
พอดีๆนี่ล่ะ
มันแกนทั้งเทิง
ข้างล่างเป็นเหลี่ยมๆตึ๊บหลุดไหมมานี่ไหม
มันอันนี้เอง ว่าเพิ่งหันกระสุยพี่น้องเออ หมุนตีนท้องเถียซ้ำเถีย
อ่ะลองเบิ่ง
เป็นยังไงเนาะพี่น้อง
อ่ะลุ้นกันเรื่อยๆพี่น้องลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอาผู้ใดกินกับเขาครับพี่น้องอย่าเพิ่ง
จับจับให้พร้อมนะ
อย่าเพิ่งยำเด้อเพิ่งยำพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปุ้ยจับให้พร้อม
เอาคือว่าจับเองรอดมันสิคม
จับเองจังไหนเนาะ
คมแห้งไงมันหลุด
อือก็จะคมแห้งตัวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มันกินหน่อย แห้งไว้อีก
อ่ะ ใจจดใจจ่อครับพี่น้องอยู่กับตัวนี้ละ ได้บ่ได้ที่ได้อยู่กับตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
แนบไว้ สอง อย่าว่าให้ปุ๋ยได้ปุ๋ยถือกล่องพี่น้อง
อ่า
อาสิว่าให้เมียจงเมียเต็มใจมากๆเจ้ากล้วย
อืม
ซอยแม่นะลูกไห้ม
โอ ยเอาปลาไหลไปเอิ้นใส่หมาอยู่ผู้นึงย่านหลุดอยู่
โว้ยอย่าไปย่าน
อืม
หลุดไปมันก็อยู่ในนี่ล่ะ
เออเขาอยู่ในนี้ละ
มันก็แจน เสียแม่น้องกล้วยเอาอยู่
อ่ะเราตัวซอยครับพี่น้องเมื่อไหวน้ำไหล
เดี๋ยวสิมา
หาบ่ได้อยู่บ่ได้กิน
หัวมันอยู่ทางพี่
อ่าลองเบิ่งนะพี่น้องเลยลองซอยกันครับสิขึ้นได้บ่ตัวนี้น้ำบกวะบ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อ
นะ โอ้ยอลังการแท้เนาะตัวนี้พี่น้องเลย
มันแกนพี่น้อง มันแกน มันหนาหนาหนามันเป็นก้อนดินไหมก้อนนั้น นี่ไหมพี่น้อง ตุ่ม
เอาพี่น้องขึ้นมาแล้ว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 บุยโอ้โห
ตัวหนึ่งอยู่หันว่าหัน
ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่หูนี่เด้อพี่น้องเด้อมันออกไปเมื่อมันถอยขึ้นแล้วพี่แล้วล่ะ ฮะ นี่พี่น้อง ไปแล้ว ตัวบักในเลยพี่น้องเอ
สวย้
ย ถือวะถือวะถือวะพี่น้องบู๊แหลมกี่หมดเลยวะคือแน่นอนแต่พี่น้องเอ้ยเอาตัวที่สองครับพี่น้องแหลมกี่หมดเลยเอาได้วะได้วะบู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 หันสีหมานกับบ่ยากพี่น้องเอ้ยเอาแหลมกี่หมดเลย
เอาอันนี้นั่นนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่มันแห้ง
สิแล้วหันสีหมานกับบ่ยากพี่น้อง แหลมกี่มข้าวหู้เลยวะ แท่งไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา ปฏิหอดแหลมกิ่มข้าหู้เลย เอ้ยแน่นอนอีหลีไว้พี่น้องเอ้ย พาหลุมอุ่มเลยอู้หูหลุดเออ
จ้ามาเด้อพี่น้อง
อืมหากินเลย
หาอยู่หากินจ้ะ
แม่หันเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินครับอืม
ผู้ใดสงสารน้องก็อย่าเข้ามาเบิ่ง
เบิ่งให้แหน่กดไลค์ให้พร้อมแล้วก็กดออกพี่น้อง
บ่แม่นพี่น้อง
อืม
เพิ่นสงสารก็เออก็ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก
เออ หันเฮาบ่เห็นเฮาก็บ่ได้กิน
แต่ว่าเราก็ เราก็หาอยู่หากินพี่น้อง
อืม บ่หาก็บ่ได้กินล่ะพี่น้องเอ้ย คนอีสานมันเอาหากินตามฤดูกาลครับหันสิได้ก็บินมาคือนกเจ้าหันสิบ่ได้ก็นกเจ้าตัวเก่าบินหนีล่ะพี่น้องเอ้ย
บินเจยเจยนี่เอาตัวนี้มันเป็นได
อ่ะ อู้ไปมาสิพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งสากลางทงไป เออทราบเลย
อยู่
อืม
แย่งไปหาละ
อืมที่ต้มไปทารอกวัยรุ่นอืม เอาเอาละครับพี่น้องบ้านนี้ เฟียกินอยู่แถวนี้แหละพี่น้องบ้าน
มันปูรุ่นนี่ล่ะ
เอา งามบ่งามบ่ได้บ่ได้บ่ พร้อมงามแล้วพะนะพี่น้องเอ้ยเอาลุ้นเงินครับพี่น้อง
กลางเฮาอยู่ไสบ่
รวยอู้
งามอยู่งามอยู่
เอาโอเคล่ะซ้ำนี่ บุบบับลงไป
ไปปุ่นปะ
อ่า
ไปไปเบิ่ง หาอันนี้ไปใส่
ส่วนพี่น้องงามๆได้ไปแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งเด้อสารนั่นนี่ครับ ฮะ พอดีละพี่น้องฮะไปรุ่นมากพอดี มกไปทาครับ จัดไปครับพี่น้องมาเลย นะแนวสิ่งกำลังนำ <laughs> ปล่อยแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ย ฮะ ปล่อยมัน มันบ่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ไปเลยดอก
แม่น
รถตำตัว
เพราะมันมึนนะ นี่คือพอหุ้ยไป
ดังกงกง
อืมนี่เราคือของเงาใช่
เออ
นะ
น่ากลัว
มีบ่ อ่ะจัดไปครับพี่น้อง
จากมันดังกงกง
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาหนึ่งสาวหนึ่งบ่าวครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นกำลังแรงใจให้ครับ หาทีมงานทีมงานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สองสาวหนึ่งเอิ้นสาวหนึ่งหนึ่งบ่าวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย สาวเนี่ยมาร่วมกันครับพี่น้องหาจัดไป ผ้าแท่งปลาไหลครับหู้หยังน่ะรูปปรูเลย
หูหยัง
หูหนู
หูหูหูนี่แหละแล้วลงมาพี่
อืมนะ
หูเก่ามันแหม
กำลังกำลังวิจัยถือบ่
ไม่
เท่วะไม่แม่นแท้ซั่นดอก
เต็มเต็ม
อืมเต็มจอ ไปพี่น้องมานี่ สู่กันมาเติมนึงแล้วครับไปเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องเอ้ยเอามา
เอาไปล้างก่อน
มาหนึ่งบ่าวหนึ่งสาวครับพี่น้อง
เอา
มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่สาวน้องน้อยครับพี่น้องมื้อนี้สไลด์คลิปนี้ครับพี่น้องมื้อนี้
เอา
มาเป็นครูมาเป็นครูเอาเลย
เอาเลยติ เอาเลย
อืมพาพี่พาน้องครับไปเบิ่งผลงานเด้อครับ ฮะไป
แค่ขอนโกนนี่กัน
อืมโอ้ยกินง่ายโพด
เจ้าเข้าไป
อ้าวกำลังสิขึ้นเห็นก็อื้อแล้วพี่น้องเอ้าไปยังบุ มันง่าปูบ่ เอาลุ้นกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่ยอมขึ้นแม่มาสินครับนะ ลุยลุยลุย มายังกัดเด้ ปะโถคือดิ
มันโดด ไปแล้ว
โอ
ครบมือ้แล้วฟ้าวถอดเลย
ย
โอ้ยพี่น้อง
ชันแล้ว
เฮ้ย
บ่ทันอีกแล้ว
ขาดไปแล้ว
ฮะ
มันน่าสาวนี่แหละ
อืมมันรุ่นยังมาไหม
อืม
เอาเดินออกมาแล้วพี่น้อง ปากแห้งบ่ได้เพิ่นเหยียบอยู่กลางสา ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ฮะลุ้นซอยกัน บอกแห้งบ่ได้
ปากแห้งไม่ได้
เออ
ปากแห้ง
ตีนเหยียบไปเลย ได้บ่ แท่งแท่งแท่งหลังตีนของสอดใส่ปลาไหลเลย
หาเลย ไป
ไปไป อืมสร้างมากขึ้นมาเห็นแค่สิบ่ได้หนีเปลี่ยนจักเที่ย นี่ครับพี่น้องครับผลงานเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ครับผลงานของเฮาครับมื้อนี้
พอได้กินพี่น้อง
อ่าก็ได้กินครับโดล่าโดล่าตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้อครับนี่
สิ
นี่
หลาได้ยังไง
อืมลาแท่งได้อีกแล้ว
หลาปุ้ย
อืม
หลาหลาปุ้ยเป็นผู้ใดตัวใหญ่กว่าหมู่นี่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าไขอย่าจนได้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสู้คุณสุขคนครับผมบาปูพ่อแม่วศินครับ
เดี๋ยวขอบ ว่าปุ
เออข้าวข้าวสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอนเด้อนี่ก็สิเฮ็ดไว้ถาปูรุ่นจ้า
อ๋อ อ่ะ หาเห็นได้กินน้ำเบอร์กันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเราไปธุระพอดีแล้วกลับขึ้นมาครับพี่น้องสุขครับผม
ปูรุ่นไปธุระอยู่